ปาร์ตี้แตงโม ทาดา
เยลลี่
ลูกตา โอ้โหทั้งเปรี้ยวทั้งหวานเลย อืม เย็นสดชื่น อร่อยกว่านี้อีกนะ อ๋อ เสียวฟัน
เยลลี่
แตงโม รสชาติเหมือนไอติมแตงโมเลย
นมผงแห้ง
วิปครีม
อ๋อเย็น
ชโย
ชัยโย
อร่อย ไม่ใช่แตงโมนี่นะ
นี่มันรสอะไรอ่ะ
นี่มันรสอะไร ไอติมแตงโมลูกโต
หมวกของเธอหายไปไหน
นี่ <laughs> ทาดา แข็งจังแข็งจัง ขยะสวยดี
แตงโม
ใส่ในแตงโม เอาล่ะ สี่อัน
สามอัน
ลงโทษ
รสเหมือนน้ำส้มสายชูเลย
มะการองแตงโม
อร่อยมากๆเลย
ในคำเดียว
กินหมดแล้ว
ถ้วยเยลลี่ ว้าว มันเจ๋งมากเลย หมากฝรั่งแตงโม มันคือหมากฝรั่ง เหนียวจังเลยแฮะ เยลลี่เต้นระบำ
กางเกงนี่นะ แตงโม
บะหมี่